การเริ่มต้นลงทุนเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวแต่ก่อนที่จะเริ่มลงทุนคุณควรเข้าใจพื้นฐานและเตรียมตัวใน 8 เรื่องต่อไปนี้ 1. เป้าหมายการลงทุนระบุเป้าหมายที่ชัดเจน เช่นเก็บเงินเกษียณซื้อบ้านหรือสร้างรายได้เสริมกำหนดระยะเวลาเช่นลงทุนระยะสั้น 1-3 ปี ระยะกลาง 3-10 ปี หรือระยะยาว 10 ปีขึ้นไป เป้าหมายการลงทุนคือวัตถุประสงค์หรือสิ่งที่คุณต้องการบรรลุจากการลงทุน ซึ่งช่วยกำหนดแนวทางการลงทุนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเงิน และความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้เป้าหมายที่ชัดเจนเป็น นอปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้คุณเลือกกลยุทธ์ และเครื่องมือการลงทุนที่เหมาะสมที่สุดเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว 2 ความเสี่ยง และผลตอบแทนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคุณต้องยอมรับความเสี่ยงได้ระดับไหน เช่นความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนต่ำ หรือความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างความเสี่ยง และผลตอบแทนความเสี่ยง และผลตอบแทนเป็นสองปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน ซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดยิ่งการลงทุนมีโอกาส ให้ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงที่จะ พักขาดทุนก็ยิ่งสูงตามไปด้วย ดังนั้นการเข้าใจและจัดการกับความเสี่ยง จึงเป็นสิ่งสำคัญในการวางแผนการลงทุนความเสี่ยง และผลตอบแทนเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาร่วมกันในการลงทุนการเลือกลงทุนที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้และเป้าหมายการลงทุนของคุณอย่าลงทุนเกินกว่าความเสี่ยงที่คุณสามารถรับมือได้เพื่อป้องกันผลกระทบต่อสถานการณ์ทางการเงินของคุณในอนาคต 3 ประเภทการลงทุนศึกษาประเภทของสินทรัพย์เช่นหุ้น ผลตอบแทนสูงแต่มีความเสี่ยงสูงกองทุนรวม เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นมีมืออาชีพบริหารจัดการพันธบัตรตราสารหนี้ ความเสี่ยงต่อ ร่ำเหมาะสำหรับการรักษาเงินต้นอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในที่ดินหรือบ้านเพื่อเก็งกำไรหรือปล่อยเช่าทองคำสินทรัพย์ดิจิทัล สินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงประเภทการลงทุน คือการจัดกลุ่มรูปแบบหรือเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างผลตอบแทน จากเงินลงทุน ซึ่งแต่ละประเภทมีลักษณะเฉพาะด้านความเสี่ยงผลตอบแทน และระยะเวลาในการลงทุนที่แตกต่างกัน โดยสามารถแบ่งออกเป็นหมวดหมู่หลักๆ ประเภทการลงทุนที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับเป้าหมายระยะเวลาและระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้การกระจายพอร์ตในสินทรัพย์หลากหลายประเภทเป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะ พาช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการบรรลุเป้าหมายการลงทุนของคุณ 4. การกระจายความเสี่ยง อย่าลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียว กระจายพอร์ตการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง การกระจายความเสี่ยง เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนที่ช่วยลดความเสี่ยง โดยการกระจายเงินลงทุนไปยังสินทรัพย์หลายประเภท หรือหลายหมวดหมู่ที่มีลักษณะความเสี่ยง และผลตอบแทนแตกต่างกันเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่เกิดจากความผันผวนของสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งการกระจายความเสี่ยง เป็นเครื่องมือสำคัญในการลดความเสี่ยง และปกป้องเงินลงทุนของคุณแม้จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความ เสี่ยงได้ทั้งหมดแต่ช่วยให้คุณมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่มั่นคง และรับมือกับความผันผวน ในตลาดได้ดีขึ้น 5. ความรู้และข้อมูลหาข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่นหนังสือ คอร์สออนไลน์ บทวิเคราะห์ศึกษาวิธีการอ่านงบการเงินวิเคราะห์กราฟ และเข้าใจปัจจัยที่มีผลต่อราคาสินทรัพย์ความรู้และข้อมูลเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้นักลงทุนตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และลดโอกาสเกิดความผิดพลาดในการลงทุนการมีความรู้ที่ถูกต้องและข้อมูลที่เพียงพอจะช่วยให้คุณเข้าใจสินทรัพย์ และความเสี่ยงรวมถึง เลือกกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมการลงทุนที่ประสบความสำเร็จเริ่มต้น จากการมีความรู้และข้อมูลที่ถูกต้องการศึกษาแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้การวิเคราะห์ที่แม่นยำ และการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงได้มากที่สุด 6 เริ่มต้นจากเงินเย็นใช้เงินที่ไม่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันหรือ เงินที่พร้อมรับความเสี่ยงได้หากขาดทุน เริ่มต้นจากเงินเย็นเป็นคำแนะนำพื้นฐานสำหรับการลงทุนที่สำคัญและปลอดภัย เพราะการใช้เงินเย็น หมายถึงการใช้เงินที่ไม่ได้จำเป็น นต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือเงินที่สามารถลงทุนได้นาน โดยไม่กระทบต่อค่าใช้จ่ายหรือความมั่นคงทางการเงินของคุณการเริ่มต้นลงทุน ด้วยเงินเย็นช่วยให้คุณลงทุนได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องผลกระทบต่อการเงินในชีวิตประจำวัน เป็นวิธีที่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกระดับ โดยเฉพาะมือใหม่ ที่ยังเรียนรู้ตลาดและสร้างวินัยทางการเงินในระยะยาว 7 เปิดบัญชี และเริ่มลงทุนเลือกโบรกเกอร์หรือแพลตฟอร์มที่เหมาะสมศึกษาค่าธรรมเนียมและขั้นตอนการลงทุนเช่นการซื้อขายหุ้นกองทุน หรือสินทรัพย์อื่นๆ การเปิดบัญชีและเริ่ม ลงทุนเป็นขั้นตอนแรกในการเข้าร่วมตลาดการเงิน หรือการลงทุน ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการเลือกประเภทของบัญชีที่เหมาะสม และศึกษาขั้นตอนการเปิดบัญชีที่จำเป็นนี่คือขั้นตอนและคำแนะนำในการเริ่มต้นการเปิดบัญชี และเริ่มลงทุนเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความรู้และการวางแผนการเลือกโบรกเกอร์ที่เหมาะสม และการศึกษาข้อมูลสินทรัพย์ต่างๆ จะช่วยให้คุณสามารถลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงในการลงทุนในระยะยาว 8 ติดตาม และปรับปรุงพอร์ตติดตามผลการลงทุน และปรับพอร์ตให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตลาดและเป้าหมายของคุณการติดตาม และปรับปรุงพอร์ตการลงทุนเป็นกระบวนการที่สำคัญในการรักษาความมั่นคง และเพิ่มโอกาส ในการทำกำไร จากการลงทุนในระยะยาวการติดตามพอร์ตจะช่วยให้คุณสามารถวิเคราะห์ผลการลงทุน และปรับกลยุทธ์ ให้เหมาะสมกับสภาพตลาดหรือเป้าหมายการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไปการติดตาม และปรับปรุงพอร์ตการลงทุนเป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พอร์ตของคุณสอดคล้องกับเป้าหมาย และสภาพตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปการใช้เครื่องมือในการติดตามผลการกระจายความเสี่ยง และการปรับพอร์ตเมื่อจำเป็นจะช่วยให้การลงทุนของคุณมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงใด ห้ออย่างมีประสิทธิภาพ การลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจ และความรอบคอบการเริ่มต้นที่ดีคือการศึกษา และลงมือทำด้วยความมั่นใจในข้อมูลและการวางแผนของตัวเอง